อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะ ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นงานเกี่ยวกับการถ่ายแบบนิตยสารของสาวๆ Blackpink นะคะ ที่พวกเธอไปขึ้นปก อย่างเช่นมาดามฟิกาโรปารีสค่ะ ก็มีการเอาเบื้องหลังตอนที่ถ่ายงานกับน้องลิซ่ามาลงนะคะ ภาพเบื้องหน้าค่ะว่าสวยแล้วนะ ภาพเบื้องหลังค่ะก็ไม่ธรรมดา น้องลิซ่าเซ็กซี่แล้วก็โตเป็นสาวขึ้นมากนะคะ สัดส่วน9:1ค่ะ สัดส่วนทองคำยังกับนางแบบอาชีพจริงๆ ยิ่งตอนน้องลิซ่าโพสท่าต่างๆค่ะ เรียกว่าเดมาเป็นนางแบบแล้วล่ะค่ะ หายากมากๆนะคะ ที่จะมีใครค่ะหุ่นเป๊ะเวอร์ได้ขนาดนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ เห็นพี่จีซูก็มีการมาอัปเดตรูปภาพสวยๆนะคะ ลงใน IG ด้วยเหมือนกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ และก็เธอก็มีการให้สัมภาษณ์นะกับทางนิตยสาร GQ ที่เธอก็เพิ่งไปขึ้นปกมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งในบทสัมภาษณ์ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ GQ ถามว่าถ้าในชีวิตเนี่ยสามารถรับคำชมได้แค่อย่างเดียวตลอดชีวิต พี่จีซูเนี่ยจะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างคุณสวยมากกับคุณตลกมาก คุณผู้ชมลองทายสิคะว่าเธอเลือกอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ พี่ซูค่ะ เธอบอกว่าเธอเลือกที่จะเป็นคุณสวยมากนะคะ แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าเธอก็ประหลาดใจเหมือนกันนะ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยคนกลับเลือกที่จะชมเธอว่าเธอเป็นคนตลกซะมากกว่าที่จะชมเธอว่าสวยซะอีกนะคะ โดยเธอเนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจนะจะทำให้มันตลกนะคะ แต่พวกเขาค่ะก็คิดว่าฉันนั้นมีอารมณ์ขันมากๆ ฉันก็ได้ยินแบบนี้บ่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็ยากใช่ไหมคะ ที่จะมีใครสักคนเนี่ยมาชมคุณนะว่าสวยมากไปตลอดชีวิต งั้นเนี่ยก็ขอเลือกที่จะเลือกว่าสวยมากแล้วกันนะคะก็อยากจะบอกพี่จีซูค่ะว่าพี่จีซูสีมิติของบลิงเนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ ครบทั้ง2อย่างเลยจริงๆ ทั้งสวยแล้วก็เป็นคนตลกด้วยนะคะ หรือคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งก็น่าสนใจนะคะ ปกติค่ะ เธอก็เป็นคนที่ติดบ้านเนาะแล้วก็ชอบอ่านหนังสือค่ะ แต่พอถูกถามว่าถ้าให้เลือกสำรวจนะคะแผนที่ในเกมค่ะ กับออกไปท่องเที่ยวในที่ใหม่ๆในชีวิตจริงเนี่ยพี่จีซูจะเลือกอะไรนะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอเลือกที่จะออกไปเที่ยวที่ข้างนอกในที่ใหม่ๆในชีวิตจริงมากกว่านะคะ โดยเธอค่ะบอกว่าชอบออกไปเที่ยวเล่นสนุกปล่อยใจจอยๆนะไปกับบรรยากาศค่ะ และเธอเนี่ยก็ยังมีเล่าอีกด้วยนะคะว่าตอนที่ไปอัมสเตอร์ดัมตอนทัวร์คอนเสิร์ตเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนกับเจนนี่ค่ะ พวกเราเนี่ยได้ไปร้านแพนเค้กด้วยกันนะคะ พวกเราเนี่ยคิดว่าแหมมันจะดีมากๆเลยนะ ถ้าได้มีโอกาสกลับไปที่นั่นอีกครั้ง เหมือนกับว่านะจะได้เจอกันกับร้านแพนเค้กที่ถูกใจค่ะ เหมือนเป็นร้านลับร้านหนึ่งเลยนะ พอได้เจอก็เลยดีใจมากๆ คงจะจดไว้ใน playlist แล้วล่ะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แหมคนสวยนะคะ อยากจะท่องเที่ยวซะแล้วนะคะ มิน่าค่ะ เธอก็เลยเอารูปภาพนะตอนที่ตะเวนทำที่ต่างๆนะ อย่างล่าสุดก็เพิ่งจะเอารูปภาพตอนที่เที่ยวในปารีสนะ เอามาลงฝากบิงด้วยนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า